โยฮันเนส กูเตนเบิร์ก ผู้บุกเบิกการคิดของเครื่องพิมพ์ สวัสดีค่ะ น้องหยกค่ะ ฉัตรสอนมณีจักร จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายการเรียนภาษาภาษาฝรั่งเศส ตอนนี้ศึกษาต่ออยู่ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหลักสูตรนานาชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เอาดีพอพูดถึงไทยสังคมเนาะมันก็ต้องดาว้องคือเออมันเลิศรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเออมันเลิศมันอะไรเราก็อ่ะมาตามค่ะ แล้วก็อ่ะจริง หนูลงเรียนเป็นคอร์สเทอร์โบค่ะรอบสดค่ะให้มันตายกันไปเลย เอาดีคอร์สเทอร์โบเป็น feel คอร์สสรุปเนาะพอเราเข้าไปมันก็แบบอ่ะอัดเนื้อหาแน่นๆเอ้ยให้มันเอ้ยมอนมอมกันไปเลยแล้วคือแบบคุณแม่ปิงคือจัดเนื้อหาให้แน่นมากเราก็แบบอุ้ยประทับใจอะไรเงี้ยชอบมากค่ะจัดเต็มเลยทุกวัน5 โมงเย็น4 ทุ่มไม่หยุดค่ะ ถ้าไม่มีดาว้องไม่มีหนูไม่มีหนูที่คะแนนเท่านี้ในวันนี้แน่นอน เพราะว่าทุก trick ที่อาจารย์ปิงบอกทุกความรู้หนูเอาไปใช้ในห้องสอบแล้วก็ชีวิตจริงได้หมดเลยค่ะโคตรเลิศอะนอกจากความรู้เนาะก็จะได้คำไปพูดกับเพื่อนเป็น feel ว่าคุณแม่ว่ามันน่าเกลียดอะมันน่าเกลียดอะอันเนี้ยพูดกับเพื่อนทุกวันเลยหรือถ้าเป็นความรู้ก็เป็น feel ว่าโยฮันเนส กูเตนเบิร์กผู้บุกเบิกการคิดของเครื่องพิมพ์ว่าไปนั่น ประมาณนี้ค่ะจำได้หมดจำได้แม่นสำหรับหนูก็คือต้องทำโจทย์เยอะๆค่ะ นอกจากเราเรียนแล้วก็เราได้ความรู้แล้วหนูรู้สึกว่าการทำโจทย์อะค่ะจะทำให้รู้ว่าเราแม่นตรงไหนแล้วก็อ่อนตรงไหน ตรงไหนคือจุดที่เราไม่แม่นไม่มั่นใจ เราก็จะได้ปิดจุดอ่อนนั้น เพื่อทำให้การทำข้อสอบของเราออกมาได้ perfect มากที่สุดค่ะ ขอบคุณมากไม่มีคุณแม่ไม่มีหนูในวันนี้จริง ๆ ค่ะ แล้วสิ่งที่อยากบอกน้องๆ ก็คือสู้ๆนะคะ มันไม่เกินความสามารถเราแน่นอนค่ะ มาเป็น top ประเทศด้วยกันค่ะ